Part สุดท้ายกับการ์ด Onomat เราจะไม่ต้องติดอ่างกันแล้วสินะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาการ์ดเวทมนต์กับดักของซีรีส์ Onomat มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับหลังจากที่ทำมอนสเตอร์ไปแล้วก็ติดอ่างกันรัวๆนะครับมีกากากา มีโกโกโก มีโดโดโด มีซูบาบานะครับก็พวกการ์ดเวทมนต์ก็ยังมีบ้างนะครับแบบว่าชื่อการ์ดติดกากากาอะไรพวกนี้ซึ่งผมมารวมมาให้แล้วนะครับก็จะมีทั้งหมด 16 ใบนะครับซึ่งก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์ที่จำแนกชื่ออาจจะยากนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะมันไม่ได้เป็นการ์ดเวทมนต์ที่ติดชื่อซีรีส์ซะขนาดนั้นแล้วก็ซีรีส์ Onomat เนี่ยมันมีการกระจายการติดชื่อนู้นติดชื่อนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็การ์ดเวทมนต์กับดักเนี่ยรวบรวมมาให้แล้ว 16 ใบนี้ซึ่งถ้าก็ยังขาดอีกนะครับท่านผู้ชมก็เสริมกันเข้ามาได้อีกทีหนึ่งนะแต่ว่าการ์ดพวกนี้เนี่ยผมเข้าใจได้เลยว่าเอาไว้ใช้กับซีรีส์ Onomat ในภาพรวมได้ค่อนข้างดีถ้าเป็นการ์ดที่แบบติดชื่อ Onomat เลยอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะกระจัดกระจายครับผมใช้ได้กับพวกกากากาโกโกโกซูบาบาอะไรพวกนี้ได้หมดเลยแต่ว่าถ้าเป็นการ์ดใบไหนที่มันติดโกโกโกอย่างเดียวกากากาอย่างเดียวอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าสำหรับพวกแบบติดชื่อกากากาอย่างเดียวเหมือนกันซึ่งสัดส่วนการ์ดก็ไม่ค่อยจะ balance เท่าไหร่ด้วยนะครับผมการ์ดกับดักมีแค่4ใบแล้วก็เวทมนต์มีตั้ง12ใบแน่นะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวผมว่าเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันได้เลยดีกว่าครับการ์ดใบแรกเลยนะครับผม Onomat Pair ครับผม Onomat Pair เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นนะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือให้เราส่งการ์ดที่อยู่บนมือ1ใบลงไปสุสานหลังจากนั้นนะครับเลือกมอนสเตอร์ดังนี้อย่างละ1ตัวมอนสเตอร์ที่เข้าเงื่อนไขคือมอนสเตอร์ติดชื่อซูบาบากากากาโกโกโกแล้วก็โดโดโดครับผมติด1ใน4อันนี้ก็เลือกมาได้เลยครับผมเลือกได้1หรือ2ใบแล้วก็เอาเพิ่มขึ้นมาบนมืออย่างที่บอกไปนะการ์ดใบต่อไป Onomat Pick ครับผม Onomat Pick เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับซึ่งผมจะบอกว่าไอ้พวกการ์ดเวทมนต์กับดักเนี่ยผมขอไล่ไปตามชื่อการ์ดที่มันเป็นธีมเดียวกันนะครับOnomat ก็ Onomat ไปเดี๋ยวกากากาก็กากาการวดเดียวไปเลยอะไรแบบนี้นะครับ Onomat Pick นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องที่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ก็มีอยู่2อย่างนะครับเอฟเฟกต์แรกเมื่อเรามีการใช้งานแล้วปุ๊บเนี่ยให้เราเลือกการ์ด Onomat 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือโดยยกเว้น Onomat Pick ใบนี้นะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่2สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อซูบาบาหรือโกโกโกหรือกากากาหรือโดโดโดที่อยู่บน field ของเรานะครับเลือกมา1ตัวนะครับหลังจากนั้นมอนสเตอร์ตัวอื่นที่อยู่บน field ของเราเลเวลจะกลายเป็นเท่ากับมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกเมื่อกี้ครับการ์ดใบต่อไปโอโนมาโทเปียโอโนมาโทเปียเป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้ตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field zone ทุกครั้งที่มีมอนสเตอร์จักรพรรดิโฮปถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเราให้เราวางคัตโตบิงเคาน์เตอร์1เม็ดลงที่การ์ดใบนี้ครับคัตโตบิงใครไม่รู้จักนะครับคำนี้ก็คือไอ้คำที่ยูมามันชอบพูดนั่นแหละว่าคัตโตบิงกุดะโอเร นะครับผมคำนั้นแหละครับเป็นชื่อเคาน์เตอร์ที่แบบ unique มากๆเลยนะครับผมส่วนเอฟเฟกต์ที่2นะครับมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราพลังโจมตีป้องกันจะเพิ่มขึ้น200 point คูณจำนวน Khatobing Counter ที่อยู่ที่การ์ดใบนี้ครับผมส่วนเอฟเฟกต์ที่3นะครับคือ turn ละครั้งเราสามารถถอด Khatobing Counter 2เม็ดออกไปจากการ์ดใบนี้หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อซูบาบาหรือกากากาหรือโกโกโกหรือโดโดโดจากใน deck ของเรานะครับเลือกมาแค่1ตัวนะอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยครับการ์ดที่เป็นติดชื่อ Onomat เห็นไหมว่ามันจะสามารถใช้งานได้ค่อนข้างกว้างนะครับใช้งานได้กับ4ติดชื่อเลยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าการ์ดใบต่อไปนี่แหละครับผมกากากาวินครับผมกากากาวินอันนี้ก็คือน่าจะสันนิษฐานได้ว่าใช้กับพวกกากากาอย่างเดียวนะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อกากากา1ตัวจากบนมือของเราลงมาได้นะไงเห็นไหมบอกแล้วโดยที่ว่ามอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลเวลของมันจะกลายเป็น4ครับการ์ดใบต่อไปกากากา Academy Emergency Network ครับผมกากากา Academy Emergency Network เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับ turn นั้นเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ได้เพียงเฉพาะ Exceed เท่านั้นนะครับถ้าเราจะอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษนะส่วนเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์อยู่แล้วบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อกากากา1ตัวจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยครับการ์ดใบต่อไปกากากาแท็กครับผมกากากาแท็กเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับเมื่อเรามีการใช้งานมันแล้วพลังโจมตีของมอนสเตอร์ติดชื่อกากากาทุกตัวที่อยู่บน field ของเราจะเพิ่มขึ้น500 point คูณจำนวนมอนสเตอร์ติดชื่อกากากาที่อยู่บน field ของเราณเวลานั้นครับซึ่งเพิ่มไปจนถึง standby phase หน้าของ turn เราเลยครับโดยการ์ดชื่อนี้ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นนะครับผมการ์ดใบต่อไปกากากา Draw ครับผมกากากา Draw เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับทำไมชื่อการ์ดมันอ่านแล้วคิดดีไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับกากากา Draw นะครับผมการ์ดใบนี้เนี่ยเมื่อเรามีการใช้งานนะครับเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อกากากา3ตัวจากสุสานรีมูฟออกจากเกมไปแล้วเราก็จะจั่วการ์ดจาก deck ได้2ใบครับการ์ดใบต่อไปกากากาโบครับผมกากากาโบเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้ใช้งานได้ตอนที่บน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อกากากาอยู่นะครับเลือกการ์ด1ใบที่อยู่บน field แล้วก็ทำลายทิ้งได้ครับการ์ดใบต่อไปกากากาแบ็คครับผมกากากาแบ็คเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้เนี่ยใช้งานได้ใน turn ที่มีมอนสเตอร์ติดชื่อกากากาบน field ของเราถูกทำลายและถูกส่งลงไปสู่สุสานนะครับโดยที่ว่ามอนสเตอร์กากากาที่ถูกทำลายไปใน turn นั้นเนี่ยเราสามารถอัญเชิญจากสุสานลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษได้ตามจำนวนที่เป็นไปได้เลยนะแบบดีมากถ้าถูกทำลายแบบ3ใบอย่างนี้ก็อัญเชิญได้3ใบเลยทีเดียวครับโดยหลังจากที่เราใช้เอฟเฟกต์การอัญเชิญมอนสเตอร์นี้แล้วนะครับมอนสเตอร์ถูกอัญเชิญมากี่ตัวเราจะต้องได้รับความเสียหาย600 point คูณจำนวนมอนสเตอร์นั้นครับผมแล้วก็การ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบด้วยครับการ์ดใบต่อไปกากากา Revenge ครับผม กากากา Revenge เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่นะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้เนี่ยเมื่อเราใช้งานมันเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อกากากา1ตัวที่อยู่ในสุสานของเรานะครับอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษพร้อมให้สวมใส่การ์ดใบนี้ครับโดยถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ต้องออกจาก field ไปนะครับการ์ดมอนสเตอร์ที่เราอัญเชิญและสวมใส่อยู่กับการ์ดใบนี้ต้องถูกทำลายไปด้วยครับและเอฟเฟกต์ที่ 2 ของมันนะครับคือถ้ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้เนี่ยถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Xyz ขึ้นมาปุ๊บแน่นอนว่าการ์ดใบนี้ก็ต้องถูกส่งลงไปสุสานใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานด้วยวิธีการนี้นะครับผมมอนสเตอร์ Xyz ที่อยู่บน field ของเราทุกตัวพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 300 ครับการ์ดใบต่อไป Go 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 Talisman ครับผม Go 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 Talisman เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็คือน่าจะใช้สำหรับ Go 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 อย่างเดียวนะครับแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมนั่นคือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Go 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 2 ตัวขึ้นไป ความเสียหายที่เราจะได้รับนั้นจะกลายเป็นศูนย์เลยครับผมแล้วก็ turn ละครั้งถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Go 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 ที่อยู่บน field ของเรามีการประกาศโจมตีนะครับมอนสเตอร์ที่ทำการต่อสู้ของเรานั้นก็จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครับผมไม่ถูกทำลายแล้วก็ life point ไม่เสียนะครับถือว่าเป็นการ์ดที่เอาไว้ปกป้องได้ทั้งเราแล้วก็มอนสเตอร์ของเราเลยครับการ์ดใบต่อไป dot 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 draw ครับผม dot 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 draw เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเมื่อเรามีการใช้งานมันแล้วนะให้เราส่งมอนสเตอร์ติดชื่อโดโดโดจากบนมือหรือจากบน field ของเราก็ได้นะครับตัวที่หงายหน้าอยู่นะส่งลงไปสุสาน1ใบหลังจากนั้นเราจะสามารถจั่วการ์ดได้2ใบครับผมต่อไปก็จะเป็นการ์ดกับดักแล้วนะครับการ์ดกับดักก็กากากาล้วนๆเลยนะครับผมการ์ดกับดักใบแรกเลยนะกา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 ดครับผมกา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 ดเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดกับดักใบนี้เนี่ยใช้งานได้ตอนที่บน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อกากากา2ตัวขึ้นไปนะครับใน turn นั้นเนี่ยมอนสเตอร์ของเราจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้และจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดด้วยครับการ์ดใบต่อไปกากากาชิลครับผมกากากาชิลเป็นการ์ดกับดักธรรมดาครับการ์ดกับดักใบนี้ใช้งานได้ตอนที่บน field ของเรามีมอนสเตอร์เผ่าจอมเวทอยู่1ตัวนะครับถ้ามีปุ๊บก็เลือกการ์ดใบนั้นครับแล้วก็การ์ดใบนี้จะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ที่เราเลือกมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะครับใน1 turn เนี่ยมันสามารถที่จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ได้เนี่ย turn ละ2ครั้งเลยทีเดียวนะการ์ดใบต่อไปกากากา Rush ครับผมกากากา Rush เป็นการ์ดกับดักธรรมดาครับการ์ดกับดักใบนี้ใช้งานได้ตอนที่มอนสเตอร์ติดชื่อกากากาบน field ของเราเนี่ยตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งนะครับทำให้เอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ที่อีกฝ่ายหนึ่งใช้มานั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปด้วยครับหลังจากที่ทำลายเสร็จแล้วให้มอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งตามพลังโจมตีหรือพลังป้องกันของมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายไปครับซึ่งค่าพลังไหนมีสูงกว่าเนี่ยค่านั้นแหละครับจะกลายเป็นความเสียหายให้กับ life point อีกฝ่ายหนึ่งนะการ์ดใบต่อไปการ์ดโกครับผมการ์ดโกเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับนี่คือไม่ติดกากากานะครับแต่ว่าการ์ดใบนี้สามารถใช้ได้หลากหลายเลยนะครับผมการ์ดใบนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีมอนสเตอร์ติดชื่อกากากาโดโดโดโกโกโกตัวใดตัวหนึ่งถูกทำลายจากเอฟเฟกต์หรือถูกทำลายจากการต่อสู้ไปนะครับเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายไปนั้นแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับหลังจากที่เราอัญเชิญเสร็จแล้วเรายังจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อกากากาหรือโดโดโดหรือโกโกโกจากบนมือนะครับผม1หรือ2ใบอัญเชิญแบบพิเศษลงมาในสภาพตั้งป้องกันได้ด้วยครับ คือแบบ guard go จริงๆนะเป็นการตั้งรับก่อนเสร็จปุ๊บก็เตรียมรุกอีกฝ่ายหนึ่งใน turn หน้าด้วยจำนวนมอนสเตอร์ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็น 16 การ์ดเวทมนต์กับดักของพวก Onomat นะครับบอกได้เลยว่าโคตรบันเทิงเลยนะเอฟเฟกต์คือแบบใช้งานง่ายๆท่านผู้ชมท่านใดมีประสบการณ์นะครับเคยเล่นเจ้าพวกกากากาโกโกโกโดโดโดเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะครับแล้วผมก็สงสัยนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นอย่างเงี้ยนะครับก่อนตอนที่ไปเล่นกับเพื่อนต่อหน้าต่อตากันอย่างงี้ใช่ไหมเวลาเรียกชื่อการ์ดเนี่ยมีกระตุกกระตุกลิ้นพันกันบ้างไหมครับผม น่าดูแล้วมันลิ้นพันกันได้ง่ายๆนะครับผมใครมี combo อะไรจะแนะนำเกี่ยวกับเจ้าพวกนี้นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เลยนะถือว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งของพระเอกภาคเซอาของเรานะที่ดีมากเลยครับท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ